บัดนี้ ลายามเมื่อไฟลามไหม้ หลังสะกอนยังมีคนดอกทอน คน ยามกินปูนออกอ่อนทองไผสิแก่ดอกสวง นะสิเอาอย่างมาแก่แนวบ่จริงยิ่งบ่เที่ยงนะผู้เอ็นเอียงอยากหัวประทำเข้าเพิ่นเก้าขาน นะยมพระบาลเพิ่นเอิดลงเวินวังน้ำเดินนะใส่บ่เหยียบปองทางซิ้วกุยโอซิ้วกุ้งบ่หอนลงบ่หอนลง นะทำเป่าหงเป็นของมานศีลและขันเป็นของเที่ยงนะเฮาบ่เตียงต่อเขาแม่นกินได้กะเฟืดคอ นะพออ้อยบ่สมต่อแก้วคือน้ำแก้วบ่สมเพียงนะเกียกบ่ใส่ต่อขอว่าหอนลือสิดังได้ ฉันในแท้ผู้มีศีลดอกตวนเทียนะมีแต่เอื้องดอกหงเหลื่อมเทียมฟ้าคายพระจันทร์ มนุษย์สาทกสันตาขาดศีลัง ให้กว่าสัตว์เดรัจฉานโปรดวิจารณ์เจ้าดูบ้าง นางนกยังยังหลู่บำเพ็ญศีลกินป่าเนางวนมนุษย์ดอกบางเล่าศีลบ่จำทำบ่เอ่ยลดเสียเสียว่าชาติคน ยินเก้าองค์เมียงตนตนทานมังคานามาสงสารสุชาดานกกระยางยังเต็มที่ ตอนนี้ชีวิตสิ้นตกคนตายสิ้นบ่ลายตายยังทรงสบาย แม้สิทุกข์พอเวียนสิ้นแก้วกะเยวสาย บัดนี้ไฟลำใหม่ เผาใจอีกคือเก่านักก็พอเป็นเบา พระอินทร์มองสิ่งสองนะได้เกิดเป็นลูกสาวในช่างบอกกุมพระกันบ้านนองนะผิวพ่อปานดอกไข่ปอง นะเพราะว่าศีลดอกก็เกือสินช่วยจังคอยสวย เหลียวเบิ่งนิ้วเล็บสวยปันกล้วยไข่มือนางเอียวกลมงามอ่อนซ่อนเกียวกำดำงอนเกี่ยว จากคู่ตากลมเลี้ยวขาวดำเลือดบ่พานเพียนเบญจากกัญญาหาประการ ลอยเมืองแสนโมบานหรือสถานวาสากัน ในขณะนั้นนางก็มีอายุได้ ถึงเขต16 ปี เป็นผู้มีศีลวัดอยู่ประจำบ่บวง พอง จึงเตรียมท้องกับแก้วเจ็ดประการลงไปทรงนะสูงสนาดอนุงให้นายให้นางขายเลี้ยงเชียบไว้สัมพังสิ้นว่าเชียบไข่ องค์อินทาธิราชไทยจึงแปลงเพศเป็นมานอมนะเอาทองคำบรรทุกเกวียนดวนพลันจนแทงโคม คนทั้งหลายดอกมาโหมขอเอาทองคนละแทงนะพระอินทร์ใจฟังทองแก่สถีผู้ยึดมันสินแก้วแต่อย่างเดียว นอกจากนั้นพระบ่เกี่ยวโยงน้ำพาย คอยฟังไปเสียนจวดมนุษย์ชาวเจ้าเมืองนั้น บ่พากันจากหูในของศีลดอกจังวานะพระอินทร์ถามด้วยวาจา คำว่าศีลบ่มีไผโพเสโลโลถามสอน ว่าแม่นหยัง นาว่าน้อง นอม